ปชปไม่เอากาสิโนแต่หนุนพนันพื้นบ้านแทนเย้ยรบทิพย์ฝันแต่สิ่งที่ทำไม่ได้ ชัยชนะ ยันปชปขวางคาสิโนผุดไอเดียดึงพนันพื้นบ้านขึ้นบนดินแทนซัดเศรษฐาอย่าฝันในสิ่งที่ทำไม่ได้วอนเลิกเป็นรบทิพย์ทำแต่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ นายชัยชนะเดชเดโชสสนครศรีธรรมราชและรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรมวคลังสนับสนุนให้มี Entertainment Complex หลังที่ประชุมสภาเห็นชอบรายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมโดยจะนำเขาคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้าระบุว่าตนได้ดูเนื้อหาแล้วเห็นว่าการสร้าง Entertainment Complex ต้องใช้พื้นที่ หนึ่งหมื่น ตารางเมตรและต้องอยู่ห่างไกลจากสนามบินไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรและต้องลงทุน สามแสน ล้านบาท ซึ่งเรื่องนี้ตนคิดว่ารัฐบาลควรศึกษาให้รอบคอบต้องไปศึกษาประเทศที่มี Entertainment Complex แล้วฐานภาษี สิบ ปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นหรือลดลงและปัญหาสังคมจะยับยั้งไว้อย่างไร นายชัยชนะกล่าวว่าสิ่งที่ตนคิดว่ารัฐบาลควรทำคือควรทำการละเล่นพื้นบ้านให้ถูกต้องก่อนเช่นวัวชนไก่ชนปลากัดหรือการเล่นไฮโลเล่นไพ่ในงานศพวิธีการง่ายๆคือถ้ามีงานศพก็ให้เจ้าภาพไปขออนุญาตที่อำเภอแล้วคิดค่าธรรมเนียมนำเงินเข้าราชการวงละห้าร้อยบาทเช่นหนึ่งคืนสามวงรวม หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วถ้าเกินจากนี้ก็บังคับใช้กฎหมายจับอย่างตรงไปตรงมารวมถึงการละเล่นพื้นบ้านในภาคอีสานเช่นการเล่นบั้งไฟลูกสะบ้าเกมยิงลูกแก้วหนูนาพาโชคถ้ารัฐบาลทำเรื่องนี้ให้ถูกต้องและขออนุญาตจากกระทรวงมหาดไทยเป็นครั้งคราวตามประเพณี ตนคิดว่ารายได้จะเข้าสู่ประเทศมากขึ้นและหยุดส่วยมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าเราไปทำ Entertainment Complex ต้องยอมรับว่าความจริงเกิดขึ้นได้หรือไม่ต้องใช้เวลากี่ปี เพราะศึกษาเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด รวมถึงสภาชุดที่แล้วก็มีการศึกษากันแต่ก็ไม่ได้ทำสภาชุดนี้ก็ยังมาศึกษาอีก ดังนั้นตนคิดว่าถ้าเราศึกษาเรื่องไหนที่เป็นไปไม่ได้ก็ควรเอาเรื่องที่ทำเป็นไปได้ก่อน เมื่อถามว่าทางรัฐบาลระบุว่าจะมีการต่อยอดจากรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกที่จะใช้สนามบินอุตภเปาเพราะสะดวกในเรื่องพื้นที่การเดินทางซึ่งถือว่าเหมาะสมที่สุดนายชัยชนะกล่าวว่าตนเชื่อว่าที่ดินสามารถหาได้แต่ขอถามว่าถ้าทำจริงๆต้องลงทุน สามแสน ล้านบาทจะหาบริษัทมาลงทุนได้หรือไม่เพราะเรื่องฐานภาษีย้อนหลังทั้งประเทศสิงคโปร์มาเลเซียฟิลิปปินส์จะพบว่าฐานภาษีลดลงไม่ได้เพิ่มขึ้น ฉะนั้นตนคิดว่าถ้าเอารูปแบบต่างประเทศเข้ามาเราจะยับยั้งปัญหาสังคมที่เกิดขึ้นได้หรือไม่แต่ถ้าเราการละเลยพื้นบ้านมาทำให้ถูกต้องทั้งหมดอะไรที่อยู่ใต้ดินที่บอกว่าตำรวจยังเก็บส่วยยอมีผลประโยชน์อยู่หรือหน่วยงานของรัฐมีผลประโยชน์ตนคิดว่าต้องเอาของเหล่านี้มาอยู่บนดินให้ได้รวมถึงหวยใต้ดินเพราะหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าคนไทยไม่ได้เล่นหวยใต้ดินเมื่อซื้อลอตเตอรี่ก็ต้องเล่นหวยใต้ดินเอามาทำให้ถูกต้องโดยสร้างแพลตฟอร์มเป็นของรัฐเองทั้งหมดเช่นแพลตฟอร์มลอตเตอรี่เพราะทุกวันนี้ขายผ่านแอปเป๋าตังที่เหลือก็ยังซื้อ ตรงจึงเห็นว่าถ้าทำผ่านแพลตฟอร์มทั้งหมดปัญหาก็จะหายไปรัฐบาลก็จะได้รายได้มากขึ้น เมื่อถามว่ามีความกังวลว่าการทำให้พนันถูกกฎหมายจะทำให้มีนักพนันหน้าใหม่เพิ่มมากขึ้นนายชัยชนะกล่าวว่าตนถามข้อเท็จจริงโดยตนไม่ได้พูดเรื่อง Entertainment Complex แล้วการละเล่นพื้นบ้านเราหลีกเลี่ยงได้หรือไม่งานไหนบ้างไม่มีการเล่นไฮโลไพ่สำรับไพ่ตองไพ่จอดซึ่งต้องยอมรับว่าสังคมไทยยอมมีอยู่จริงและปฏิเสธได้หรือไม่ว่าคนไทยทุกวันที่หนึ่งกับสิบหกไม่ซื้อหวยใต้ดินแต่ถ้าเราเอาของแบบนี้มาอยู่บนดินแล้วทำให้ถูกต้องรัฐก็จะมีรายได้มากขึ้น ดังนั้นควรผลักดันสิ่งที่เป็นอยู่ให้ถูกต้องเพราะหากเราสร้าง Entertainment Complex ขึ้นมาปัญหาสังคมที่จะตามมาใครจะยับยั้ง ผมคิดว่ารัฐบาลต้องยอมรับว่าเป็นรัฐบาลทิพย์อยู่ตลอดเวลาเพราะผลักดันในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นายกก็เป็นนายกทิพย์อยู่แบบนี้เพราะท่านคิดฝันแล้วทำไม่ได้นี่คือเป็นคุณสมบัติของท่านนายกรีธนนชัยผมคือคุณเสสาทวีสินและที่นายกแสดงความฟิตด้วยชกมวยก็คงเครียดเมื่อเป็นนายกทิพย์แล้วทำอะไรไม่ได้ด้วยที่ทำได้ที่สุดคือต่อยเป้ามวยผมก็ดีใจด้วยที่นายกใช้วันพักผ่อนชกมวยซึ่งยังชักลมอยู่เพราะฉะนั้นการทำงานก็ยังทำงานลมอยู่นายชัยชนะ กล่าว เมื่อถามถึงจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์เกี่ยวกับ Entertainment Complex ไม่เอาใช่หรือไม่นายชัยชนะกล่าวว่าจากการหารือกับสสในพรรคซึ่งไม่ใช่มติพรรคเห็นด้วยกับการสนับสนุนการละเล่นพื้นบ้านแต่ Entertainment Complex เรายังไม่สนับสนุนเพราะเรามองว่าเป็นไปไม่ได้และถ้านายเศรษฐาไม่รู้จักการละเล่นพื้นบ้านที่ตนกล่าวมาแล้วสามารถเชิญตะไปคุยได้ตนสามารถให้ข้อมูลได้